สำหรับหัวเรื่องสุดท้ายของออนไลน์คอร์สนี้เราจะมาคุยกันถึงความดังบนออนไลน์แพลตฟอร์มครับสำหรับหลายคนเนี่ยที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วและกำลังต้องการคำตอบ ผมมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมึนๆงงๆครับแล้วกำลังสงสัยว่าเฮ้ยออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยมีความดังด้วยเหรอปกติเนี่ยถ้าเกิดฉันดูคุณโตเนี่ยฉันก็รู้แล้วว่าก็แค่ทำให้เสียงมันสม่ำเสมอขึ้นด้วย Compressor หรือ Limiter แล้วเร่งเสียงชดเชยขึ้นมาก็น่าจะจบแล้วนี่ก็ถูกส่วนหนึ่งครับถูกส่วนหนึ่งแต่ผมอยากจะให้คุณลองจินตนาการย้อนกลับไปสักประมาณ10กว่าปีที่แล้วตามผมดูนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยครับ แน่นอนแหละว่าเรามี MP3 แต่ว่าแผ่นซีดีเพลงเนี่ยก็ยังมีอยู่ครับและเป็นสื่อเก็บเพลงที่เรานิยมกันมากเพราะมันให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยครับ ตอนที่คุณเนี่ยเปลี่ยนแผ่นซีดีเข้าไปในเครื่องเล่นซีดีไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นซีดีในรถยนต์หรือว่าเครื่องเล่นซีดีซึ่งเป็นตัว combo หรือเป็นเครื่องพกพาเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องเอื้อมมือไปปรับเลยครับนอกจาก track ที่คุณอยากฟังก็คือ volume ครับเกือบทุกครั้งเลยครับที่คุณจะต้องเอื้อมมือไปเปิดหรือปิด volume ไปเร่งหรือลด volume เพราะว่าเสียงเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันไม่เท่ากันนั่นเองครับ online content ในปัจจุบันเนี่ยครับเราก็เจอกับปัญหาเดียวกันครับนั่นก็คือแต่ละสำนักเนี่ยเขาก็ใช้ Compressor Limiter อะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้เสียงเนี่ยมันดังขึ้นแล้วดังเท่าไหร่เนี่ยมันถึงจะอยู่ในจุดที่เรารับได้คนที่ทำออนไลน์แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Vimeo YouTube Facebook อะไรประมาณนี้เขาเล็งเห็นตรงนี้ดีครับเขาคำนึงถึงประสบการณ์ของคนดูที่เวลาเขาเปิดดูทีละคลิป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 เนี่ยมันจะต้องมีเสียงที่มีความใกล้เคียงกันไม่กระชากจนต้องเอื้อมมือไปปิด volume นั่นเองเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนดูเขาก็ไม่อยากดูครับเขาก็จะปิดทิ้งแล้วก็ไปเสพแพลตฟอร์มอื่นซึ่งเป็นเรื่องเสียเปรียบของเขา มันจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับในโลกปัจจุบันที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องคำนึงถึงความดังที่ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆต้องการก่อนที่เราจะอัปโหลดคอนเทนต์ของเราขึ้นไปด้วยนั่นเองครับสำหรับบทนี้ครับผมได้ใช้มิกเซอร์ Yamaha AG06 ต่อ USB เป็น Audio Interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมครับโดยที่ตัวของมันเนี่ยก็ใช้ USB Power มาจากคอมของผมเลยไม่ต้องหาอะแดปเตอร์อะไรมาเสียบทั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆและซอฟต์แวร์เนี่ยครับก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เราเคยใช้กันมาอยู่แล้วครับเคยเห็นผมใช้ให้ดูแล้วว่ามันมีความสะดวกครับใกล้เคียงกับมิกเซอร์ดิจิตอลในงานแสดงสดตัวมืออาชีพเลยทีเดียวเชียว แต่อย่างไรก็ตามครับอย่างไรก็ตามผมปิดก่อนครับสิ่งที่ผมอยากจะคุยกับคุณครับผมมีคลิป2คลิปนี้ มันคือคลิปนักร้องในดวงใจของผมครับซาร่าไบรท์แมนคือแก่แล้วนะฮะประมาณ60กว่าละแต่ว่า2คลิปเนี้ย แม้ว่าจะเป็นการแสดงเดียวกัน แต่มีความแตกต่างทางความดังพอสมควรเลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเราเริ่มจากคลิปแรกกันก่อน สักประมาณ6วิก็พอนะกลัวลิขสิทธิ์ โอเคนะครับ นี่คือคลิปแรกครับ ฟังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรใช่ไหมครับ มาดูคลิปที่ 2 กันครับ เริ่มจุดเดียวกันครับ แค่ความดังที่ต่างกันเนี่ย เราก็เห็นแล้วครับว่า สาเหตุที่เราจะต้อง match เอาความดังของ online content เราให้มันเหมาะสมกับตัว online platform ที่เราจะอัปโหลดมันขึ้นไป เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ อย่าง YouTube เนี่ยครับ มันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งครับ เขียนเอาไว้ว่า Stats for Nerds เราสามารถดูได้เลยครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้าง สิ่งที่เราจำเป็นต้องดูครับคืออันนี้ครับ Volume Normalize อันนี้ คุณจะเห็นเลยครับว่า 100% ทับ 100%ครับ นั่นหมายความว่า YouTube เนี่ยเห็นแล้วว่าไฟล์นี้เนี่ยจะมีความดังประมาณหนึ่ง ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องบีบให้ต่ำลงมานั่นเองครับ แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่า Content Loudness ตรงนี้เนี่ยมันลบ 7.6 dB อยู่ ตรงนี้เนี่ยครับมันหมายความว่าคลิปนี้ถึงแม้ว่า YouTube เนี่ยจะไม่ได้จัดการลดเสียงหรือบีบให้เสียงค่อยลงมา แต่มันมีความดังเสียงโดยเฉลี่ยครับ ค่อยกว่าที่ YouTube กำหนดเอาไว้ประมาณลบ 7.6 dB นั่นเองครับสำหรับ 3 dB เนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีความต่าง 6 dB เนี่ยยิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่เลยครับ แต่ว่าเมื่อเรามาดูคลิปที่ 2 ครับที่ดังกว่า เราจะเห็นเลยครับว่า Volume กับ Normalize เนี่ย100ทับ100เหมือนกันครับ นั่นแปลว่า YouTube ไม่ได้จัดการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความดังเสียงในคลิปนี้เลยแม้แต่น้อย แต่คุณดูสิครับว่าความดังโดยเฉลี่ยของคลิปคลิปนี้เนี่ยอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ YouTube ตั้งเอาไว้แค่ 0.1 dB เท่านั้นครับ เราจะเห็นเลยครับว่าถ้าเราเนี่ยสามารถ match ให้ความดังโดยเฉลี่ยของคลิปหรือ online content ของเรา ให้เข้าใกล้ข้อกำหนดของแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นๆ จะทำให้มีความดังอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งทำให้อุปกรณ์ Portable อย่างนี้ สามารถเปิดฟังได้ได้เสียงดังที่ค่อนข้างโอเค แม้ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor นั่นเองครับ นี่แหละครับก็คือความสำคัญครับ ทีนี้ครับ ผมก็จะขออนุญาตเปิดดูคลิปซึ่งเป็น online course ที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปสักคลิปหนึ่งครับ คือเสียงจากไมโครโฟน Sennheiser E865 ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไมโครโฟนที่เจาะจงมาสำหรับงานแสดงสด แต่ความอุ่นความหนาของมัน ขออภัยนะครับที่เสียงผมเนี่ยมันแหบเพราะว่าเสียงผมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าเสียงของผมใน online content เนี่ยมันมีความดังฟังชัดมาก เรามาดู Stat for Nerds กันดีกว่าครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าที่ volume ขีด normalize เนี่ยก็ยังเป็น100/100อยู่ เสียงโดยรวมครับของคลิปนี้อัพขึ้น YouTube ไปแล้ว YouTube ไม่ได้บีบให้มันค่อยลงครับ และมันมีความดังโดยเฉลี่ยต่ำกว่าค่าที่ YouTube กำหนดเอาไว้ประมาณลบ 3.3 เดซิเบล แต่ทีนี้เนี่ยครับผมต้องแจ้งคุณก่อนครับว่า สาเหตุที่มันลบ 3.3 เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเนื้อเสียงของผมเนี่ยซึ่งเป็นเสียงเดียวในคลิปนี้ มันไม่ได้เต็มย่านครับตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ผมตัดเอาความถี่ต่ำกว่า 80 เฮิรตซ์ทิ้งไปดังนั้นครับเนื้อหาความถี่ต่ำเนี่ยมันก็เลยไม่มี YouTube ก็เลยแสดงค่าแบบนี้ออกมานั่นเองครับแต่ว่าเสียงของผมเนี่ย
มันครับ
มันดังดีไหมครับ
รวมไปจนถึงเสียงแหลมเนี่ยที่หดนิดๆครับแต่ว่ายังพอมีความกระจ่างอยู่บ้างเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็น
ดังนั้นครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ LUFS กันครับอันดับแรกครับผมอยากให้คุณดูมิเตอร์ของมิกเซอร์อนาล็อกครับ และต่อไปครับคือมิเตอร์ของตัวซอฟต์แวร์ดิจิตอลครับก็คืออุปกรณ์งานเสียงดิจิตอลทั่วไป มันต่างกันอย่างไรผมไม่คุยแล้วนะครับมันคือสิ่งที่เราได้คุยกันไว้แล้วในหลายบทก่อนหน้ากลับไปดูซะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับคุณเนี่ย ก็คือว่า มิเตอร์เวลาที่มันกระดิกสูงขึ้นมันแปลว่าอะไร หลายคนครับก็คงจะคิดว่ามันก็ดังขึ้นไงคุณโตง่ายจะตายเพราะมิเตอร์มันสูงขึ้นก็แปลว่าเสียงจะต้องดังขึ้น คือมันถูกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าขีดจำกัดของมิเตอร์เหล่านี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับวัดความแรงของสัญญาณเสียงซึ่งอยู่ในรูปแบบของสัญญาณทางไฟฟ้าเท่านั้นครับคุณจำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่ผมเนี่ยบอกว่า เวลาที่มิเตอร์มันกระดิกอยู่เนี่ย ความดังของลำโพงมอนิเตอร์หรือหูฟังสตูดิโอมอนิเตอร์หรืออะไรก็ตามที่มันแปลงเสียงกลับมาเป็นแรงดันหรือพลังงานกลในอากาศ มันไม่มีทางรู้ได้ครับว่ามันจะออกมาดังขนาดไหนเราจึงต้อง mark ตำแหน่งลูกบิดเหล่านั้นด้วยตัวเองครับเราไม่สามารถใช้ Unity เหมือนกับกรณีทั่วไปได้ซึ่งผมอยากให้คุณมองออนไลน์แพลตฟอร์มเหล่านี้ครับเป็นลำโพงหรือหูฟังหรืออุปกรณ์ใดๆก็ตามครับที่เปลี่ยนเสียงจากสัญญาณไฟฟ้ากลายเป็นพลังงานกลในอากาศให้เราได้ยินแบบหนึ่งนั่นเองครับคือเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วครับว่าปลายทางเนี่ยเขาจะให้ความดังออกมาเท่าไหร่และขีดจำกัดมาเนี่ยก็มีเท่าไหร่และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปล่อยให้มันแรงเกินไปเข้าไปหาเขา เขาก็จะกดของเราลงมาครับเหมือนกับกรณีที่ลำโพงเนี่ยมันรับสัญญาณแรงเกินไปมันสร้างเสียงไม่ได้มันก็แตกพร่าและความดังก็ลดลงอะไรประมาณนี้นั่นเองครับ เราจะกลับเข้ามาดูในหน้าต่างซอฟต์แวร์ครับที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้ครับคือบันทึกการแสดงสดของวงดนตรีวงหนึ่งครับซึ่งผมชอบมากครับ แบลดีครับ Energy ก็ดีด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้าผมจะอัพไฟล์นี้ หรือเพลงเพลงนี้ในสภาพนี้ขึ้นไปบนออนไลน์แพลตฟอร์มอย่าง YouTube มันจะใช้ความดังของ YouTube ได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่โดน YouTube กดลง อันนี้แหละครับ เราจะต้องมานั่งคำนึงถึงสิ่งที่เรียกว่า LUFS ครับ เขาจะกำหนดค่าค่าหนึ่งมาให้ครับ นั่นก็คือ target value target LUFS value ตรงนี้เนี่ยครับ จะเป็นเป้าหมายครับที่เราจะต้องเลี้ยงให้คลิป หรือว่าออนไลน์คอนเทนต์ของเรา มีความดังโดยเฉลี่ยอยู่แถวๆนั้นนั่นเองครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคลิปเนี้ยมันกี่ LUFS มัน match กับ YouTube แล้วหรือยัง มันต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ดูครับ ซึ่งไม่ใช่ VU meter ของอุปกรณ์เสียงทั่วไปแล้วถูกไหมครับ ผมมีตัวมาแนะนำครับก็คือตัว Youlean Loudness ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นตัวตรวจสอบความดังครับ หรือค่า LUFS ของฟรี คุณสามารถโหลดมาลองใช้ได้เลยครับ ไป search ชื่อบน Google เอาเองนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณชอบครับ คุณก็ซื้อตัว Pro ของมันมาก็ได้ ราคาค่า license เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ 50 เหรียญเท่านั้นเองครับ ผมก็จะเอาไฟล์นี้ครับ ใส่เข้าไป มันจะมีค่าต่างๆโผล่ขึ้นมามากมายครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับ ผมจะต้อง match ให้เข้ากับ standard ของ YouTube ก่อนว่าเขาต้องการกี่ LUFS ผมก็ต้องตั้งค่ามันครับ คือกรณีของ YouTube เนี่ยครับ เขาจะมีค่าเลยครับว่าห้ามเกินลบ 14 LUFS ถามว่าผมรู้ค่านี้ได้อย่างไร ไปค้นมาครับ มันมีเนื้อหาให้คุณอ่านอยู่พอสมควรเลยครับ แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีค่า LUFS สูงสุดไม่เท่ากัน ซึ่งคุณก็ต้องรู้ให้ได้ครับว่าคุณจะเอาไปขึ้นแพลตฟอร์มไหน แล้วเขามีค่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีค่าต่างๆ ดังต่อไปนี้ ผมจะเริ่มอธิบายในค่าที่สำคัญที่สุดก่อนนะครับ ค่าแรกครับคือค่า integrate ครับ ค่า integrate ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของคลิปนี้ทั้งคลิปว่ามีกี่ LUFS ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าใน YouTube เนี่ยสูงสุดต้องไม่เกินลบ 14 LUFS แต่ขนาดนี้ครับ ตัวนี้ครับไฟล์นี้เลยครับ มันลบ 24.5 LUFS ซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันค่อยกว่า standard ของ YouTube ถึง 10 เดซิเบลโดยประมาณ 10 เดซิเบลนี่ความดังครึ่งหนึ่งเลยนะครับ คุณเอาขึ้น YouTube ปุ๊บเปิดฟังคุณต้องเร่ง volume ขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว แน่นอนล่ะครับว่าอย่างนี้ไม่ work แน่นอน ส่วนค่านี้ครับมันก็จะบอกว่าคลิปคลิปนี้ครับหรือว่าออนไลน์คอนเทนต์นี้เนี่ยมีค่า short term LUFS อยู่ที่เท่าไหร่ มันกระโตกกระตากขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราขยับลงมาครับ มันจะมี Dynamic Range Loudness Range อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่า จุดที่คลิปนี้หรือว่า online content นี้เนี่ยเงียบที่สุดกับดังที่สุดมันสวิงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ต่อมาก็คือ 3 ค่านี้ครับ ค่าแรกครับก็คือเสียงเสียงนี้คลิปคลิปนี้หรือว่า online content นี้เนี่ยจุดที่มันดังครับอยู่ช่วงขณะหนึ่งประมาณหนึ่งเนี่ยมันดังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็คืออยู่ที่ลบ 17.1 LUFS นั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 ครับก็คือ เมื่อมันดังแต่ไม่ได้แค่ชั่วขณะหนึ่ง แต่มันก็เป็นชั่วขณะที่ยาวขึ้น แต่ก็ไม่ถึงว่าเป็น long term มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวดีครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณลบ 20.3 LUFS True Peak ครับ อันนี้ครับมันจะเป็น spike ครับ ไอ้ยอดพวกนี้ครับ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ลบ 8.0 dB ค่า True Peak เนี่ยครับเป็นค่าที่เราต้องคำนึงถึงเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถทำให้ค่า True Peak เนี่ยมันหดลงมาได้ เราก็ไม่สามารถที่จะขยับขึ้นไปให้เข้าใกล้จุดตรงนี้ ซึ่งเป็นขอบเขตที่ YouTube รับได้สูงสุดนั่นเองครับ ความดังของคลิปเราเนี่ยก็จะด้อยลงครับ ทีนี้ครับเมื่อเรามองเห็นแล้วว่า True Peak Max เนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ8ก็คืออยู่แถวนี้ เรามีช่องว่างครับให้ขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 dB แต่คุณมาดูนี่สิครับ ค่าเฉลี่ย LUFS ของไฟล์เสียงไฟล์นี้เนี่ยมันอยู่ที่ลบ 24.5 LU นั่นหมายความว่าผมเอา 24.5 เนี่ยลบ 8 มันจะได้ประมาณ 16.5 ก็คือลบ 16.5 LUFS ขาดไปตั้ง 1.5 เนี่ยเราจะไปหามาจากไหนดี Headroom ตรงนี้เนี่ยครับไม่พอสำหรับการเร่งเสียงให้ดังขึ้นแล้วไป match ที่ลบ 14 LUFS ตาม format ของ YouTube ทำอย่างไรดี ทำได้ครับทำได้ มีหลายวิธีครับ อันดับที่ 1 ครับ ผมจะลองเร่งเสียงขึ้นมา สักประมาณ 6 dB เราจะเห็นเลยครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดที่ตัวซอฟต์แวร์มันบอกเอาไว้ครับ ว่ามันคือจุดสูงสุด อันนี้คือ True Peak สูงสุดอยู่ที่แถวนี้โดยประมาณ ผมก็จะเซฟไฟล์นี้ แล้วผมก็จะให้ซอฟต์แวร์ของ Youlean อ่านอีกรอบหนึ่ง เมื่อผมเนี่ยเร่งความดังของเสียงเนี่ยขึ้นมาประมาณ 6 dB คุณจะเห็นเลยครับว่าลบ 24.5 กลายเป็นลบ 18.5 อันนี้ก็คือบวกลบเลขธรรมดานะครับ ใช่ไหมครับ มันขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าเราจะเห็นเลย ว่าจุด True Peak เนี่ยเหลือ headroom สูงสุดแค่นี้เท่านั้นครับ เราก็ยังไม่สามารถไปถึงลบ14 ได้อยู่ดี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคาเอาไว้อยู่ครับ ไอ้ก้อนนี้เนี่ยครับ ไอ้ที่มันสูงสุดตรงนี้เนี่ย max สุดเนี่ยมันเหลือที่ให้เราขึ้นไปแค่นิดเดียวทำอย่างไรดี ก็แน่นอนครับ ถ้าคุณอยู่ใน online course นี้จนคุณชินแล้ว มันคือการใช้ Compressor ครับ กดให้ไอ้ยอดตรงนี้เนี่ยมันลงมา คุณจะกดด้วยวิธีอะไรก็ได้ครับ เช่น คุณอาจจะกดโดยการใช้ limiter ก็คือใช้ Attack ที่เร็วที่สุดเลย แล้วก็ใช้ ratio ที่หักที่สุดเลย อะไรก็ตามครับ ที่เกินสมมุตินะครับ ที่เกินลบ4 dB full scale ให้มันตัดให้เฮี้ยน และคุณก็จะได้ลบ 14 LUFS ตามที่คุณต้องการครับ ใช่ไหมครับ ผมเอาลงมาอีก 4 dB ยังไงตรงนี้ก็พอครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่รอไปประมาณ 4 นาทีนะครับ เพราะว่า process เหล่านี้ใช้เวลาพอสมควรคือความจริงแล้วครับ เราสามารถจัดการได้ด้วย Compressor หรือ Limiter นะครับ อย่างที่ได้ย้ำเอาไว้หลายทีแล้ว อันนี้คือผมไปทางลัดครับ เนื่องจากว่าถ้าทำเองเนี่ย น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยครับอ่ะมาลองฟังกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เราไม่รู้เกิดขึ้นบ้าง โอเคครับ จุดตรงนี้เนี่ยครับของเดิมเนี่ยมันจะมียึกยืออยู่ใช่ไหมครับ พอมันบี้เนี่ยแต่เสียงก็ไม่ได้ฟังแย่ถือว่าผ่านนะครับ เราจะดูจุดอื่นครับที่มีความบี้ต่อไม่มีแล้วครับ จุดสุดท้ายครับ สวยงามครับไม่แตกไม่พร่าครับ ผมก็จะลองเอามาเข้าตัว Youlean อีกทีนะครับ เพราะว่า Youlean เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่คนทำ online content ส่วนใหญ่วิ่งเข้าหาครับ และแทบจะเป็น norm แล้วนั่นเองครับ มาดูกันดีกว่าโอเคครับ ตอนนี้ครับ เราก็ได้ค่า integrate ก็คือค่าเฉลี่ยความดังเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ14 LUFS ซึ่งตรงกับมาตรฐาน YouTube แล้วครับ เรามีการเผื่อ True Peak เอาไว้ประมาณลบ 1.5 dB ตรงนี้ด้วยครับทำให้เวลาที่ YouTube เนี่ย transcode เสียง มันก็จะไม่แตกไม่พร่านั่นเองถือว่าจบแล้วครับ จบแล้ว เราสามารถที่จะเอาไฟล์เสียงไฟล์นี้ครับ ไปใส่กับภาพ render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วอัพขึ้น online platform ได้เลยครับ และส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นแล้วใช้งานได้สบายๆครับ online platform ก็จะไม่มาบีบเสียงของคุณให้ค่อยลง หรือทำให้เสียงของคุณบี้ลงแต่อย่างใด และคุณก็จะได้ความดังโดยเฉลี่ยครับ สูงสุด เท่าที่ตัวแพลตฟอร์มจะอำนวยให้คุณด้วยนั่นเองครับ แต่ก็มีบ้างเป็นครั้งคราวเหมือนกันครับที่ว่า มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างครับ เช่นอัพขึ้นไปแล้วเนี่ย ค่าที่ทาง YouTube หรือว่า Vimeo หรือว่าอะไรก็ตามอ่านได้อาจจะต่างจากสิ่งที่เราได้เจอใน Youlean บ้าง ก็ต้องขยับขยายกันไปครับ คุณต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเจอค่ากลางของมัน หรือเป็นค่าที่คุณสามารถคาดคะเนได้ตามประสบการณ์เนี่ยครับ ผมบอกเลยว่ามันจะไวมากๆ และเร็วมากๆครับ เชื่อผมครับ เท่านี้แหละครับสำหรับบทนี้ครับ ขอขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ